สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและนักเรียนทุกคนนะคะ กลับมาพบกับครูนกเขาอีกครั้งหนึ่งในหน่วย หนูน้อยมารยาทงามนะคะวันนี้ก็เป็นวันพฤหัสบดีแล้วนะคะ เรามาดูนะคะว่าเมื่อวานนี้นะคะเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับมารยาทในร้านอาหารนะคะวันนี้เราก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับ มารยาทในการนั่งนะคะ มารยาทในการนั่งนะคะ ดูนะคะว่ามารยาทในการนั่งเราจะนั่งแบบไหนบ้างนะคะ ภาพที่เห็นอยู่นี้นะคะก็คือการนั่งเรียนนั่งอ่านหนังสือนะคะเด็กๆคะจะต้องเป็นไงคะลูกชิดกันนะคะ หนังสือนะคะก็ต้องวางดูอยู่ในระยะสายตาของเรา นะคะ มาสังเกตดูคุณพ่อของเรานั่งนะคะลูก เวลาที่นั่งเราจะต้องนั่งให้เต็มอะไรคะ นั่งให้เต็มเก้าอี้นะคะถ้ามีพนักพิงเราก็พิงไปเลยนะคะเลื่อนเก้าอี้มาให้อยู่ในระดับพอดีนะคะขาชิดกัน มือวางไว้บนโต๊ะอย่างที่คุณครูบอกย้ำเตือนเด็กๆบ่อยๆนะคะต่อไป ภาพนี้ก็จะเป็นภาพอะไรคะเด็กๆนั่งเป็นเด็กผู้ชายเป็นเด็กผู้หญิงนั่งนะคะเวลานั่งเห็นไหมคะคุณครูให้ดูทั้งสองแบบเลยแบบมองด้านหน้านะคะขาชิดกัน มือวางไว้บนตัก มีพนักพิงเราก็ต้องพิงพนักพิงเหมือนคุณพ่อเรานั่งนะคะ นะเวลานั่งเราจะไม่ยกเก้าอี้นะคะ ต่อไป มาดูพี่ๆสองคนนี้นั่งนะคะเป็นยังไงคะ พี่ๆสองคนนี้นั่ง ขาชิดกันนะคะยืดลำตัวตรงเราจะไม่นั่งหอไหล่นะลูกนะเราจะต้องยืดลำตัวตรงมือเก็บก็คือเอามือขวาทับมือซ้ายนะคะมือขวาทับมือซ้าย วางไว้ที่ตักนะคะเพื่อความสวยงามยืดลำตัวตรงนะคะ ต่อไปการนั่งสมาธิ นะคะนั่งสมาธินะคะก็เป็นยังไงคะ นั่งขัดสมาธินะคะเอามือซ้ายไว้ด้านล่างเอามือขวาไว้ข้างบนนะคะยืดลำตัวตรง แล้วค่อยๆหลับตาภาพนี้เป็นการนั่งอะไรคะลูกนั่งสมาธินะคะ ต่อไป ภาพต่อไป เป็นการนั่งอะไรคะนั่งพับเพียบนะคะเราจะ นั่งพับเพียบโดยการเอาขานั้นยื่นออกมาทางด้านขวามือ ทางด้านขวามือนะคะ และเวลาที่นั่งให้เราเก็บปลายเท้าของเรา นะคะเวลาที่นั่งมือเป็นยังไงคะลูก มือซ้ายไว้ด้านล่างมือขวาไว้ข้างบนเก็บมือให้เรียบร้อยยืดลำตัวตรง ตอนนี้นะคะเหมือนที่เรา นั่งอะไรคะตอนเช้า ตอนที่สวดแผ่เมตตาใช่ไหมคะคุณครูก็จะบอกว่า ให้นักเรียนนั่งพับเพียบใช่ไหมคะตอนสวดแผ่เมตตาคุณครูก็จะบอกนักเรียนนั่งพับเพียบนักเรียนก็เอาขาออกไปด้านขวา พนมมือขึ้นไว้ที่หน้าอกนะคะ นะ ในการนั่งนั้นนะคะสิ่งที่คุณครูพูดย้ำเตือนบ่อยๆนะคะเราต้องนึกถึงนะคะเวลาที่เรานั่งเก้าอี้เราควรจะนั่งอย่างไร เรานั่งพับเพียบ หรือ การนั่งสมาธินะคะเราต้องทำด้วยความจริงใจ นะคะพระเจ้าก็คอยแอบมองพวกเราอยู่ตลอดเวลา ว่าเด็กๆเป็นยังไงบ้าง มีความตั้งใจไหมในการภาวนานะคะก็ขอให้เด็กๆนะคะ ได้เป็นยังไงคะ ได้ดูภาพแล้วลองฝึกทำตามได้นะคะในการนั่งเก้าอี้นะคะ นั่งสมาธินั่งพับเพียบนะคะ และสุดท้ายนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกคนนั้นได้รักษาสุขภาพด้วย นะคะช่วงนี้โควิดก็ระบาดหนักเลยนะคะ ออกไปไหน นะคะก็ควรสวมแมส2ชั้นล้างมือบ่อยๆนะคะสำหรับวันนี้คุณนกเขาก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ